บริษัท Qualcomm และ Samsung นะครับประกาศที่จะเป็นคู่แข่งขันเพื่อที่จะทำชิประดับ สาม นาโนเมตรรายแรกของโลกให้ได้นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับได้แค่ ห้า นาโนเมตรในขณะที่บริษัท Mediatek ไม่เคยออกมาคุยไม่เคยออกมาโม้เลยแต่อยู่ดีๆก็เปิดตัวชิป สี่ นาโนเมตรรายแรกของโลกนี่คือ Mediatek Dimensity เก้าพัน โอ้โห Mediatek Dimensity เก้าพัน เหรอเดี๋ยวนะตอนนี้เรามี Mediatek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นี่มันก้าวกระโดดข้ามไปทีเดียวเลขเก้าเลย Mediatek ไม่คิดสักนิดหนึ่งเหรอว่าเลยจากนี้ไปเกิดมีรุ่นใหม่กว่านี้จะไปหลักหมื่นหรือจะไปหลักไหน โอ้โหพี่ใช้ตัวเลขเปลืองไปหรือเปล่าจาก หนึ่งพันสองร้อย พี่กระโดดไป เก้าพัน เลยโอ้โหโหดมากจริงๆข่าวลือนี้นะครับว่าชิปตัวใหม่ของ Mediatek เนี่ยมันจะถูกตั้งชื่อว่า Dimensity สองพัน แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไม่ใช่เพราะถึงเวลาเปิดตัวมาเป็น Dimensity เก้าพัน เฉย ชิปเซตตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจเยอะมากนะครับอันดับแรกมันเป็นชิปเซตที่ผลิตในระดับเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตรตัวแรกของโลกเออ ซัมซุงกับ Qualcomm เนี่ยนะฮะยังอยู่ ห้า นาโนเมตรอยู่เลยนะครับแล้วก็ชิป เอ สิบห้า ที่อยู่ใน iPhone ก็ยังเป็น ห้า นาโนเมตรอยู่นะครับยังไม่เป็น สาม นาโนเมตรอยู่ดีๆ Dimensity ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่า Mediatek เนี่ยจ้าง ที เอส เอ็ม ซี ทำแสดงว่า ที เอส เอ็ม ซี ทำทำสี่ นาโนเมตรได้แล้วสิ แล้วทำไมรับงาน Mediatek ก่อนใครเลยโอ้น่ากลัวมากอยู่ดีๆก็เปิดตัวเลยครับแล้วไม่ได้ใช้ชื่อ Media Dimensity สองพัน ด้วยใช้ Dimensity เก้าพัน เลยตัดหน้า Qualcomm กับ Samsung ขึ้นแท่นเป็นผู้ผลิตชิประดับ สี่ นาโนเมตรรายแรกของโลกนะครับมาดูกันครับ Mediatek Dimensity เก้าพัน ตัวนี้เป็น ซี พี ยู แปด แกนนะครับมาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Cortex เอ็กซ์ สอง อ่าอันนี้ต้องเท้าความนิดนึงคือ Snapdragon แปดแปดแปด ของ Qualcomm เนี่ยเขาจะมีชิปตัวหนึ่งที่เรียกว่า Cortex เอ็กซ์ วัน เป็นชิปแกนพิเศษ คือใน ซี พี ยู แปด แกนทุกวันนี้มันไม่ได้แบ่งเป็น สี่คูณสี่ หรือ หกคูณสอง ละคราวนี้มันแบ่งเป็น สี่คูณสามคูณหนึ่ง มันจะคล้ายๆกับสูตรการจัดตัวผู้เล่นฟุตบอลเข้าไปทุกทีละ <laughs> ไอตัว เอ็กซ์ วัน เนี่ยมันเป็นชิปแกนพิเศษซึ่งจะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของชิปเซ็ตใช่ไหมครับ Mediatek ก็บอกว่าเราก็มีเหมือนกันเรามี Cortex เอ็กซ์ สอง นี่เป็นแกนพิเศษเหมือนกันเฉือนหัวหัวนะฮะต่อจาก Qualcomm ขึ้นไป Cortex เอ็กซ์ สอง ตัวนี้จะรันที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็จะมี Cortex เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ กับ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ อันนี้น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ด้วยเพราะทุกทีมันจะเป็น เอ เจ็ดเจ็ด เอ ห้าห้า ตัวนี้เป็น เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เออแปลกดี เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ จะรันที่ สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้ว A ตัวล่าง เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ก็จะรันที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ เท่ากับว่า ซี พี ยู แปด แกนก็จะมีสูตรเป็น สี่คูณสามคูณหนึ่ง นะครับ ทำงานกันไป ชิปกราฟิกจะเป็น Mali จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ ซึ่งตัวนี้มี Ray Tracing ด้วย อ้าว ตัดหน้า Samsung รอบที่สอง หลังจากที่ Samsung บอกว่า ตัวชิปตัวใหม่ล่าสุดที่จะไปร่วมมือกันกับ NVIDIA งานนี้ก็เลยยังไม่ทันเปิดตัว เพราะว่านี่มันเพิ่งปลายเดือนพฤศจิกายน ผมว่าตัวชิปตัวใหม่ของ Samsung น่าจะต้องเปิดประมาณกลางเดือนธันวาคม กลายเป็นว่าตอนนี้ MediaTek Dimensity เก้าพัน เป็นชิปมือถือตัวแรกที่มี Ray Tracing ครับ Ray Tracing คืออะไร อ่า บอกสั้นๆสำหรับคนที่ไม่รู้ Ray Tracing คือการ render แสงและเงาจากค่าตกกระทบของแสงจริงๆ คือเป็นมุมของแสง เป็นเงาจริงๆ ไม่ใช่เกิดจากการคำนวณแล้วทำไว้ล่วงหน้า อ่า อธิบายสั้นๆ ไม่งั้นยาว <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้น Ray Tracing มันคือแสงและเงาที่เกิดขึ้นจริงๆ แล้วมันดูสมจริงกว่ามากในกราฟิกนะครับ ตัวนี้ Mali จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ มี Ray Tracing ครับ แล้วก็ใช้ One Vulkan for Android ในการทำงานของ Ray Tracing ตัวนี้นะครับ รองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นี่ไง ปีหน้านี้จะขยับขึ้นไปอีกนะครับ บนความละเอียด Full เอช ดี นะครับ แล้วก็รองรับ แรม ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ อ่า ซึ่งจะมี bus speed สูงถึง เจ็ดพันห้าร้อย เมก per sec โอ้โห นึกไม่ออกเลยว่าสมาร์ทโฟนปีหน้านะ มันจะรุนแรงขนาดไหน ตัวประมวลผลภาพ ก็จะขยับขึ้นไปเป็น สิบแปด บิต สิบ บิตปีนี้ว่าแหมสุดยอดแล้วระดับพันล้านสี คราวนี้เราไปกัน สิบแปด บิตเลยนะฮะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โมเด็ม ห้าจี ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ downlink สูงสุด เจ็ด กิกนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Carrier Aggregator ก็คือการรวมคลื่นความถี่ระดับ สาม ความถี่ มารวมกันใน ห้าจี นะครับ คือสามารถใช้ความถี่ที่มีความถี่ต่างกัน สาม ความถี่ รวมกันทำ ห้าจี ชิ้นเดียวได้ เขาเรียกว่า สาม ซี ซี สาม Carrier Aggregator นะเทคโนโลยีอื่นๆ ก็จะมี Bluetooth เวอร์ชันใหม่เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม อุ้ยน่าสนใจว่ามันมีอะไรดีขึ้น แล้วก็มี Wi-Fi หก อี แบบ สองคูณสอง อ่า Wi-Fi หก ก็คือเป็น Wi-Fi หก ที่ที่มี bandwidth อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดจุดเก้า มั้งผมจำผิดขอโทษด้วย แล้วพอเป็น Wi-Fi หก อี เนี่ย คือเขาเพิ่มคลื่น หก กิกะเฮิรตซ์ขึ้นมาอีกหนึ่งคลื่น ทำให้ bandwidth มันสูงขึ้นไปอีกได้สูงสุดเกือบ สิบ กิก เป็น เก้าจุดหก กิกะบิต per sec นะครับ อันนี้จะเป็น Wi-Fi หก อี สองคูณสอง คือมีเสา เอ็ม ยู ไมโม สี่ เสา รับคำสั่งในการใช้งานได้มากขึ้นนะฮะ โอ้ยแต่ละเรื่องนี้อธิบายยากๆทั้งนั้น สิ่งที่น่าสนใจคือ Mediatek เปิดตัว Dimensity เก้าพัน ตัวนี้ทำให้วงการชิปเซ็ต ที่ทุกวันนี้แม้กระทั่ง Snap แปดแปดแปด ยังหายากแล้วนะครับ ไม่รู้ปีหน้าจะผลิตยากหรือเปล่า สี่ นาโนเมตร แต่ถ้าเปิดออกมาเนี่ยก็จะทำให้คู่แข่งจะต้องไล่ตามทำให้เทคโนโลยีบนโทรศัพท์มือถือ มันจะต้องพัฒนากันขึ้นไปอีก step หนึ่ง ปีหน้านี้สนุกแน่นอนครับ รอดูครับว่าศึกสงครามสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะแข่งกันไปถึงจุดไหน น่าสนใจมากๆครับ
ล้ำหน้าโชว์